ปรับหรือปล้นข้อหาจราจรพันตำรวจเอกวิรุตม์ชี้ทุกวันนี้ผู้คนได้รับความเดือดร้อนจากการถูกตำรวจตั้งด่านเรียกให้หยุดรถขอตรวจค้นดักจับและปรับประชาชนผู้ใช้ถนนโดยไม่มีเหตุผลตามกฎหมายกันทั่วประเทศมากมายแม้แต่การออกใบสั่งให้ไปชำระค่าปรับก็กำหนดอัตราทุกข้อหาตายตัวกันแบบมั่วๆไว้ตามคำสั่งของตำรวจผู้ใหญ่โดยที่พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจใช้ดุลยพินิจในการกำหนดค่าปรับตามพฤติการกระทำผิดและฐานะทางเศรษฐกิจรวมทั้งพื้นที่ซึ่งแตกต่างกันหรือแม้แต่ว่ากล่าวตักเตือนในกรณีที่เป็นความผิดเล็กน้อยหรือไม่เจตนาอีกทั้งไม่สามารถโต้แย้งได้ว่าไม่เป็นความผิดทั้งนี้ก็เพื่อให้ตำรวจได้เงินค่าปรับกันมากที่สุดตามเป้าที่เจ้านายกำหนดไว้นำไปแบ่งกันในรูปของส่วนแบ่งและส่วยที่มิชอบด้วยกฎหมายหากใครไม่ไปจ่ายกรมขนส่งก็จะไม่รับชำระภาษีประจำปีและออกหลักฐานให้ทันทีซึ่งไม่มีประเทศใดในโลกเขาทำกันเพราะสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนและไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง